เออไป สู้ต่อไป มีหนามนะ ไหน โอ้โหกี่ดอกกี่ดอกกี่ดอก นี่ทุกคน นี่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 
หาดมัน
ฝนตกใส่ พอได้แกงกินกับตำบักหุ่ง
ดอก
<coughs> งามเด้เนาะดอกแข็งๆอยู่ตัวนี้
หม้องนี้มีโพนเห็ดระโงก บ่อกันหรอก ควรใส่อยู่ที่ละโงก
แล้วก็กับพะโล้พะเล่เด้ ไปน้ำไปดอนไป
ย่างไปทางพุ่นย่างมาพี่
ออกไปไม่ได้แล้วมันมีหนาม นี่นี่คุณ มาเอามาเอา สองดอกเลย
โอ้เห็ดอันนี้ตัวนี้
เห็ดไข่หำพระ เฮ้ย กินไปได้เด้อ นี่ค่ะทุกคน ดอกหนึ่งแล้วดอกหนึ่ง
นี่แต่เห็ดแดง
อืมกระตุงเห็ดแดงเนาะ
นี่เห็ดละโงกเห็ดปวก
ไม่มีมันต้องอยู่ หมองไม่
เอามาเป็นเลย
คุณไปทางหน้าพญสอน เอาเลยว่าเอาอยู่ไหนแล้วล่ะ
ย่างไปย่างไปย่างไปหา
หาไปนี่ละ หาไปใส่ นี่ดอกนึงอ่ะ
เอาบ่
เอาไหม
เอาบ่เอา
เชื้อรา น่าจะเห็ดเผิงด้วยเนาะแต่เก่าเนาะ ถึงเฒ่าถึงบ่สดใส ไปกันจ้ะ สิได้แกงก๋วยเตี๋ยวบ่ไปบ้านเฮา ค่ะบ่มีข่อยนี่แต่นี่ยังย่างกายอยู่ไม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 ่เออให้ต่างกัน
ตัวยาง ตัวยางตัวยางถ้าคุณบ่ไกลดอกตัวยางถ้าคุณ ตัวยางถ้าคุณไป
นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง
เออตัวยางถ้าคุณ
เฮ้ยทุกคน นี่จ้าแล้วบ่เบิ่งอย่างดีแล้วไปเร็วๆเลย
เจ้าไปยางไปทางหนึ่งมันสิดีมาเด้อ
ไม่เขาถ่ายไง
ตัวน้อยๆเรื่อง
อืม
แบบแบบ
ฝนตกด้วยเนาะมันได้ฝนขึ้นมันบ่ ให้ตาบ่ค่อยดีป่ะพี่ดอกหนึ่ง ใช่ไหมไม่ใช่ ไหนดูสิได้แกงหนึ่งแล้วนะนะ
สวยแล้ว
แกงเย็บตำบักหุ่งฮ้อน เขาถ่ายอยู่นะ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะจ๊ะ เออร้านดอกหนึ่ง คุณ นี่ดอกหนึ่ง เออทุกคนพอคือกันดอกหนึ่ง ฝนตกฝนตกหัวตะเช้าออกมาเก็บเห็ด ฝนตกแดดออก อืมเออ คือตกแห้งอยู่คือแห้งเถิดบุเนาะ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสิอย่าเพิ่งเก็บนะได้อะไรได้เห็ดปวกหรือเปล่า ใส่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  โอ้
ปลาดอกก็ดี
ได้กี่ดอก ดอกเดียวเหรอ แล้วเราจะเข้าไปดูยังไงล่ะ ไหนดูสิ ดอกเห็ดเลย ไหน เอาเลยเหรอ
ยัง เห็นปะ
อืม
เพอเวอร์
อ๋อโอ้ ทุกคนเห็นไงเห็นไง แสดงว่าเพิ่นบ่เห็นมื้อเช้าตัวนี้มันหัวตะบาน
นี่เจ๊ โอ้ยมีหมูวันนั้นมีตัวเดียวซ้ำ
พืชงามคักเด้เนาะ
ดอกงามเลยสามสี่ดอกสุดๆเลย
เออ
พวน
เออ พี่น้อง เพิ่นก็สิบ่บ้าน ฝนตกเพิ่นทันได้ออกมา เฮาก็หาไปก่อนสุดหนึ่ง หอมดิน
แถวบ้านทั้งที่พ่อทั้งที่มันออกหมู่มันเป็นสามดอกสี่ดอกเลย
หอมดินกินดาว ไหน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 
บ่
เท่าไหม
บ่ ถอน
ทำไมมันอันใหญ่จัง
ถอนถอนถอน
อืมอยู่ในมือเขานี่
อืมเอาไปน้องเลย
เราได้แกงหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปแกงกินกับนี่ตำบักหุ่งอาคุณ นี่นี่
ใส่
อ่าน
เถา
สมตะดอกเถาเถา
ใส่น้ำไปขึ้น
ไม่ ก็ยังมาถ่ายอยู่ เห็ดเถาเอาอยู่ติ
ฮะ
เห็ดขี้เถาอ่ะ
บ่บ่
เราก็กินไม่เป็นเนาะ
เหี้ยดอกนี้
ใส่ เห็ดอะไร ทั้งเทาทั้งบ่อสดใส โอ้
กำลังขึ้นยังได้เลยนี่
มาแล้งเถาเลยพี่น้อง
อืมเชี่ยเชี่ยเชี่ยนี่แหละ มันไม่ได้ขึ้นเชี่ยอยู่เด้อ
งงมากนี่ดอกนึง
เดี๋ยวเบิ่งเห็ดละโงกท่านหนึ่งก็เที่ยวอีกได้
บอไปน้ำกัน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเห็ดละโงกมีไหมจ้าตามไปจ้า